สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมได้นำภาพการประมูลเหรียญที่น่าตื่นตาตื่นใจแก่ท่านผู้ชม มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพทั้งหมดที่อยู่ในคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องขออภัยด้วย ผมแค่อยากนำภาพการประมูลเหล่านี้ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน จะได้รู้ว่ามันมีราคาจริงๆ ไม่ได้มโนหรือสร้างภาพหรือปั่นราคาของเหรียญแต่อย่างใด เหรียญที่ผมพูดถึงในคลิปคลิปนี้นั่นก็คือเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเหรียญห้าบาทตัวติดหายากอันดับหนึ่ง นับเฉพาะเหรียญกระสาบที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไปในปัจจุบัน เหรียญเหรียญนี้เปิดประมูลราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เคาะลงท้ายด้วยศูนย์ ตามความพอใจของผู้ที่จะใส่ราคา และยังมีรางวัลพิเศษ แถมให้กับผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งครั้งนี้ เปิดประมูลคนแรกเปิดที่ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ คนที่สองขึ้นไป สองพัน คนที่สามนี่กระโดดไปถึง แปดพัน โอเมเจ้า ไม่จบ คนที่ห้าเปิดที่ แปดพันห้าร้อย บาท ส่วนคนที่หกเปิดไป หนึ่งหมื่น เลยนะครับ เขาประมูลกันดุเดือดมากครับ และของแถมอีกเพียบมากมายเลยนะครับ แต่บางรูปผมก็ไม่ได้แคปหน้าจอมาให้ชมนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยาวเกินไป คนที่เจ็ดนะครับ โดดมาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ของแถมแต่ละชิ้น ตั้งดึงดูดเหลือเกิน แถมเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กอีกต่างหาก จาก หมื่นสี่พัน โดดมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ผมเข้าไปดูนี้พลอยตื่นเต้นไปกับเขาด้วยนะครับ และในการประมูลครั้งนี้นะครับ ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับ ประมูลโดดมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผมนี่นั่งลุ้นอย่างเมามันเลยนะครับ น้ำลายนี่ไหลอยากจะได้กับเขา แต่ว่าอย่างว่าล่ะครับ ทุนไม่หนาพอ ผมคิดไว้ในใจนะครับว่า การประมูลครั้งนี้ต้องมี สองหมื่น บวกแน่ๆครับ และแล้วมันก็เป็นดั่งที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ยอดประมูลทะลุหลัก สองหมื่น จนได้นะครับ ยอดประมูลมาอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อย บาท ถือว่าสุดยอดและดุเดือดมากครับกับการประมูลเหรียญห้าบาทพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และยอดสูงสุด มาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นยอดปิดการประมูลในเวลาตามหลักสากลเลยนะครับ ปิดปุ๊บมีการโอนและลงรูปให้ดูผ่านหน้าเฟซคอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างไม่ได้มโนมันเกิดขึ้นจริง จริงๆแล้วราคาเหรียญก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ไม่ใช่จะได้ราคานี้ตลอด บางท่านอาจจะถึง บางท่านอาจจะไม่ถึง อันนี้ก็แล้วแต่การประมูลนะครับ เอาละครับ นี้ได้นำภาพประสบการณ์จริงของการประมูลมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ผิดถูกประการใดติเตือนกันมาได้นะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงและพร้อมจะแก้ไขนะครับ ยังมีข่าวสารมากมายในช่องช่องนี้เกี่ยวกับเหรียญและธนบัตรที่ระลึกอื่นๆอีกมากมาย กดติดตามกันไว้เพื่อรับรู้ข่าวสารก่อนใคร ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกดติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ